สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ Battle Cat แก่นะครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็กลับมากับ ไอ ดี เดิมนะฮะ และ เครื่องใหม่ นะฮะอ่าผมเปลี่ยนเครื่องนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ไอ ดี ทุกอย่างนะคือเหมือนเดิมนะ ถ้าถามว่าผมได้ ไอ ดี กลับมาได้ยังไงนะฮะ ก็ จะมาอีกทีเป็นคลิปวิดีโอแล้วกันนะฮะอ่า อ่ะวันนี้นะฮะจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะฮะ นอกจากมาเปิด Gacha ให้ดูกันนะฮะ แล้วก็ Gacha ที่ผมมาเปิดนะฮะก็คือแพ็คเทพนั่นเองนะฮะ เริ่มเลยนะฮะกับ ตั๋วทองนะฮะน้ำจิ้มสักสองใบ <sighs> เกลือ ใบแรกเกลือ ใบแรกก็เกลือเลยนะฮะ ใบที่สองล่ะ เกลือไหม เกลือไหม อ๋อ Steel Cat ไม่ค่อยดีนะฮะ สักเท่าไหร่นะเจ้า Steel Cat มาพันห้าไปจัดเต็มนะฮะ จัดเต็มเลย Dealer Cat นะฮะ ก็ <laughs> ก็ Dealer Cat แหละ <laughs> ตัวต่อมาเป็น Salon Cat ใช้ได้อยู่นะฮะตัวนี้ อ่า แมวโจโจ้นะฮะ Delinquent Cat นั่นเองนะฮะ ไม่ค่อย มันมันก็ดีแหละ แต่แต่ มันไม่ใช่ Uber ไง <laughs> Locker Cat Locker Cat นะฮะ เออ ก็ก็ Locker Cat นะฮะ ตัวต่อมาเป็น Witch Cat นะฮะ อ่า ไม่ดี ไม่เก่ง ไม่ชอบนะฮะ อ่า แล้วก็เป็น Steel Cat อีกแล้ว เอ้ย บ่อยเกินนะฮะ อ่า Mercat Mercat เหรอ ไม่ชอบเท่าไหร่นะฮะ สำหรับเจ้า Mercat เนี่ย อ่า อันต่อไปนะฮะ Gardener Cat ก็ ก็ดี ก็ดีแหละ ดีแหละ <laughs> อันต่อมาเป็น Pogo Cat นะฮะ Pogo Cat แล้วก็ Mercat อีกแล้ว เฮ้ย Uber ไปไหนอ่ะ นี่น่าจะการันตีแล้วมั้งเนี่ยฮะ โอ้ย สุดอะ แทบสุดเลยครับผม โอ้โห เอา ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ มาอีกรอบแล้วกันนะฮะ รอบที่แล้วได้สุดไป โคตรเกลือนะฮะ รอบนี้ขออโฟไดนะฮะ ไม่ก็อามาเทระสึ หรือโคนอสก็ได้ มา มา อ๋อ ใบแรกก็ Archer Cat เลยเหรอ Shaman Cat ก็ก็โอเคแหละนะฮะ อันต่อไป Witch Cat ก็ไม่ค่อยนะฮะ Witch Cat คือไม่ชอบเลยนะฮะ ส่วนตัวนะ อ่า Surfer Cat โอเคอยู่ โอเคอยู่ตัวนี้ ใบต่อไปขอ Uber นะ ขอ Uber สองตัวนะ Psycho Cat นะครับ Thief Cat หรอ Uber ไปไหนอ่ะ ขอ Uber สองใบได้ไหมนะ ขอขอ Uber สองตัวได้ไหม Fortune Teller นะฮะตัวนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ Bath Cat ตัวนี้เป็น super rare ที่ผมไม่ชอบที่สุดนะฮะ เออ นะครับ อ๋อ Shaman Cat อีกแล้ว เฮ้ย ขอ Uber Rare ที่ผมไม่ชอบที่สุดออกเหรอ เฮ้ย การันตีแล้วไหมฮะเฮ้ย ฮาเดสครับ โอเค โอเค ใช้ได้นะ ไม่ใช่โพไซดอน ไม่ใช่ซุดก็ถือว่าดีครับกับ ฮาเดส โอเค ได้มาแล้ว แต่ก็ไม่คุ้มอ่ะ สุ่มสองครั้งได้ Uber สองตัวและหนึ่งในนั้นเป็นซุดอ่ะ ไม่คุ้มเลยนะฮะ เออ งั้นเดี๋ยวเราลองหยิบมันไปใช้ดีกว่านะ กับเจ้าฮาเดสแล้วก็เจ้าซุดนั่นเองนะฮะ มา จับเจ้าฮาเดสเข้าไปนะฮะ อัพเวลไปเลย เอาเท่าทั้งหมดที่มีฮะ ยัดให้ฮาเดสไปนะฮะ อ่า เวลสิบหกนะฮะ มาพร้อมนะฮะ เดี๋ยวจะหยิบเจ้าฮาเดสไปใช้งานกันดูนะฮะ ฮาเดสนี่ค่อนข้างเก่งนะ ถึกที่สุดในเกมนะ แถม ดี พี เอส มีตั้ง เจ็ดพัน น่ะ ตีรัวด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปใช้กันดีกว่าครับ กับเจ้าฮาเดสและซุด ก็นี่นะครับ ก็คือเจ้าฮาเดสนะฮะ บอกเลยว่าอลังการครับผม มี damage ที่ใช้ได้อยู่นะ แต่ตัวนี้นะฮะ ก็จะยืนใกล้ไปหน่อยนะ ยืน สองร้อยห้าสิบ นะฮะ แต่มาพร้อมกับ skill ที่ตีค่อนข้างรัวเลยนะฮะ ด้วยความที่มันตีรัวเนี่ย บอกเลยว่าจะกำจัดศัตรูได้โอเคเลยนะฮะ กับเจ้าฮาเดส อ่า แถมยังถึกมากๆด้วยพร้อมกับเลือด สี่แสน กว่านะฮะ ส่วนซุดเป็นตัวที่มี damage ประมาณ สามหมื่น เลือดประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ประมาณเนี้ย ผมมองว่ามันไม่สุดสักทางอ่ะ เจ้าซุดอ่ะ มันก็เลยอ่อนนะฮะ เออ แต่ก็โอเคได้ฮาเดสมาก็ก็โอเคอยู่แหละนะฮะ แต่อยากได้อโฟไดและก็ไม่มีให้ด้วยนะฮะ เฮ้ยฮาเดสฮาฮาเดสแทงแทงหมีดำได้ มาเจ้าซุดอ้าวตายตายไม่น่าเจ้าซุด แต่ช่างเถอะครับเจ้าซุดมันเวลหนึ่งอยู่เลยนะฮะ ฮาเดสแทงหมีดำได้อะ สุดจริงนะฮะ ว้าว ฮู้ โอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ คลิปในวันนี้นะฮะอ่า ก็เรียกว่าได้มาแล้วนะฮะกับเจ้าฮาเดสแล้วก็เจ้าซุดนะฮะซึ่งสองตัวนี้ก็ ก็ก็ใช้ได้แหละนะฮะ แค่ฮาเดสอะนะซุดก็ไม่ค่อยดีนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ